ล่าสุดมีรถมาขายหอยนะฮะ ทุกคนไปดูกันนะฮะ หอยอะไรยังไงนะครับนะเป็นที่แตกตื่นของชาวยูทูบเบอร์มากนะฮะ
หอยขมครับ
หอยเล็กหอยขม
วัยรุ่นครับวัยรุ่น
หอยขมโบราณ
สวัสดีครับ
หอยน้อยแท้
ครับ
หอยมันก็บ่ใหญ่คือ
อยู่กกอกก็มีแต่หัวหอยใหญ่ๆแท้
มันชนิดน้อยครับชนิดใหญ่มีอีกคือกันแต่ว่าบ่ได้เอามามื้อนี้
อ่ะซื้อไหมเฮ้ยซื้อปล่อยไหม
มาซื้อไปปล่อยได้พี่จิม
ถุงละเช้าครับผม
เอาช่วยกันซื้อคนละถุงครับ
สามถุงห้าสิบครับลดให้ครับ
ไปปล่อย
เอาสามถุงห้าสิบค่ะ
อ่าสามถุงห้าสิบ
เอาพี่ซ้อมจะเข้าไป
ต่อลงช้าเลยครับ
ทั้งหมดมีกี่ถุงพ่อค้า
ครับผม
ทั้งหมดมีจะถุง
พี่มานาจะเหมาเหรอ
คือครับ
ก็พอเมาอยู่นะมานาน่ะ
เออเอา
มีจะมีกี่ถุงทั้งหมดตอนเนี้ยเดี๋ยวลุงจิมมี่จะเหมา
เออ เอา
ก็นี่เด้นี่มันจะมีอยู่
สาม ครับสาม
แม่
ก็
ถุงห้าสิบ
แม่งูเอางูดัง
ร้อย ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบบาท
ร้อยห้าสิบกว่า
ร้อยห้าสิบบาท
ไปงม
ไม่เขาจะไปปล่อย
ลุงจิมมี่เหมาเลย
ไปงมเบิด
ที่สระ
ครับผม
มือไปเลยครับ
ร่วมเบิดมือได้แล้วหันใช่
งมบดมือใช่กว่าจะได้
ทำไมนะ
อ้าว
หอย
แปลว่าอะไรนะ
เอาเอาตังค์ลุงมาซาบาท
ซื้อแม่ซื้อแม่
งมทั้งวัน
ซื้อเลย
งมทั้งวัน อ๋อ
โอ้เรียกคุณทันทีว่าไม่ให้ไปเมื่อเช้าบอกติ๊บไปเลย
ไม่ ยืม มายืม เอาร้อยหนึ่งร้อยหนึ่ง
ไม่ได้ตากล้องตัวเนี้ย
อือหือ
ร้อยหนึ่งเด้อ
นะคะขายหอย
เอาร้อยหนึ่ง มะมะม่วงไม่ได้ขายเหรอคะ
ร้อยหนึ่งหมดตะกร้าเลยบ่
ร้อยห้าสิบ
มะม่วง
เอาไผจะออกห้าสิบบาท
แถมมะม่วงไหมแม่ออฟถามเพื่อนแถมมะม่วงไหม
เอาใครจะออกห้าสิบบาท
ซื้อหอยแถมมะม่วง
อ้าวเชื่อว่าซื้อซื้อที่แถมมะม่วงไหมวะ
ครับ เอาเลยครับ
เงียบกิ๊บ
เอาซื้อหอยแถมมะม่วงยายสมอนยายสมอนซื้อ
เอาไปชิมลองเบิ่งครับ
โอ
หอยแล้วยัง
้
เอามา ผมร้อยหนึ่งใครจะออกห้าสิบ
มะม่วงอะไรเนี่ยทำไมมันหอมจังอ่ะ
เอาเอาเลยครับชิมเลยครับผมได้ได้เลย
ติ๊กตอกติ๊กตอก
เอามาเร็วๆ
ครับ
อื
ไอ้ลูกมันแมง
มาเร็ว
ม
แมงๆนี่อย่าเอาเลยครับเด้อ
อ๋อนี่
ซื้อหอย
นี่ตัวนี้
แมง
ซื้อหอยพี่น้องพ่อก็จะได้กลับไปงมอีก
ครับแมง ตัวบงบ่แมงกินได้
เอาร้อยหนึ่งนะครับนี่ร้อยหนึ่ง
เอาหอยลงให้เพิ่นแน่
ร้อยหนึ่งได้แยกถุงมาเอามา
ครับ
ได้หกถุง
ได้หกถุงครับ
ได้หกถุงเอาพี่แม่เอาไปปล่อยแม่
เป็นการบังคับพ่อพ่ออีกแล้ว
ครับผมก็จะพาแม่ผู้ใหญ่นะครับไปปล่อยนะครับ
โอ้ได้หอยพันธุ์ดีทีได้ครับนี่นะ
หอยพันธุ์ดีบอกค่ะโอ้ยิ่งอยากได้พันธุ์ดีๆแบบนี้ล่ะ
หอยพันธุ์ดี
หอยพันธุ์ดีต้องหอยพันธุ์
พันธุ์ดีอย่างนั้นนี่มาหอยผมนี่แน่นอนกว่า
ยี่สิบบาทได้ถุงหนึ่ง
อันนี้มันมาหอยมาหอยมันคนละรุ่นครับ
ลุงจิมอะไรน่ะ
อันนี้มันรุ่นน้อย
เอาไว้
โอ้รุ่นน้อย
ไม่เหรอ
ไม้หกก็
มีรุ่นใหญ่อีก
มีรุ่นใหญ่อีก
มีรุ่นใหญ่อีกเลยพ่อ
อีก
อยากได้หอยใหญ่อะค่ะ
ครับเจ้าหน้าผมจะมาให้
เที่ยวหน้านะครับ
จ้าเอาหอยใหญ่
เอาพ่อพันธุ์แม่พันธุ์ตัวจริงบ่หอยเชอรี่เดี๋ยวบ่ได้เอาบ่
หอยเชอรี่ไม่เท่าไหร่ค่ะเพราะว่าไม่อยากได้ค่ะหอยเชอรี่
โอ้มันกัดเข่าพ่อ
ครับเขานะครับเนาะ
มัตบ้านบ้านเลอ
บ้านนาบัวครับ
เว้าผู้ไทยอยู่บ่อยค่ะ
โอ้
บ่ครับ
อันนี้หอยอันนี้หอย
นาบัวบ่มีผู้ไทยครับ
โอ้ข่อยมากแล้วถ้าว่าคำว่าบัวน่ะข่อยซื้อเลยละร้อยนึงนี่ละเอาละ
โอ้
เฮ้
เอาละ
ย
แสดงว่าแม่ชื่อบัวนะพี่น้อง
ครับ
เอาแม่ไม่ปล่อย
ปล่อยไหนปล่อยปล่อยตรงนี้เหรอคะ
ปล่อยสะปล่อยสะใหญ่
แม่มาแม่มา
เอาไปปล่อยไปปล่อยด้วยกัน
เฮ็ดหยังครับนี่ครับนี่
มาเห็ดชุมชนยูทูบเบอร์ลุงพลป้าแตน
หอยขมบ่
โอ้ลุงพล
ค่ะ
เอา
ป้าแตนนะบ่โอ
คอยกระเซียว้ถุง
ค่ะ
ยครับ
หนึ่งครับ
กล้องนะกล้องนะกล้องนะ
ครับครับ
พ่อค้า
หันมา
ถุงหนึงเสียเปรียบเด้
บ่เสียครับ
เสียเปรียบเขาต้องเอาสามถุงห้าสิบบาท
สั่งคอยพ่อพ่อ
อ่ะถ้างั้นพี่เสือเอาอีกสองถุงเป็นสามถุง
เอ๊ะเหลืออยู่สี่ถุงเอง
สามถุงห้าสิบบาทคือเก่าพี่น้อง ว้าวว้าวว้าว
ก็รวมเป็นสามถุงห้าสิบไง
เอาเอาเอางี้ เอาเอาหกสิบบาทให้ไปเลยสี่
เอานี่สิบบาทเสือ
หกสิบบาทให้สี่ถุง
ถุง
พี่เสือ
แถม
บาทให้หกสี่ถุง
หกสิบบาทได้สี่ถุง
ก็พี่มนาซาวพี่เสือสี่สิบเป็นหกสิบได้สี่ถุง
เย้ ได้สี่ถุงเลย
แกงอ่อม
สี่ถุงหกสิบบาท
แกงอ่อมแซ่บใช่ครับ
คนสีเอาไปปล่อย
ประเด็นคือตอนนี้พี่เสือมีอยู่สามสิบบาท
ไม่ได้
ก็สามสิบบาทก็หกสิบบาทก็ถูกแล้วคนละสามสิบ
อ่ะผมเอาไปซาบาทอ่ะนี่ฮะ
เออซาวแล้ว
ที่เหลือสามถุงก็ให้เขาไปแล้วกัน
มันขาดอีกสิบบาท
เอาขายอีกสิบบาทครับ
โอ้ย
ผมก็จะเอาไปปล่อยนะครับ ทุกคนผมซื้อดี
เจอแล้วนะฮะ เจออ้าว
มันถึงไหมเนี่ย
ถึงสิบบาทขาดสิบบาท โอเคนะฮะ
ครับ
ไปเอาไปปล่อย
แสดงว่าแม่มา
ไป
อ้าว
ต่อยออกสิบ
ไปปล่อยด้วยกันเลยทีนี้นะฮะ
สรุปแล้วเราก็ได้พา
สรุปแล้ว สรุปแล้วพวกเจ้า
ไป
กันออก
ซื้อหอยไปปล่อยมัน
ไปไป
แล้วพี่น้องคนที่ได้กินฟรีคือ
บ่เนี่ย
ฮะ
ยายสมอน
เปอร์นะครับ ผมซื้อหอย
ไปไปเราไปปล่อย
ไปเลยไป
มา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 
นี่ครับ FC
อันเดียวเดี๋ยว
เอาเลยกินเลยแม่หนูพูดเล่น
คือ
เรา
เฉยๆ
อันนี้อันนี้พวกคุณต้องชี้แจง
จะเอาไปปล่อย
ไปกิน
นะ
ครับ
เลย
ว่า
เอาไปกินเลยครับ
ไม่ใช่ปล่อยเอาอ่าปล่อยให้มันขยายพันธุ์นะ
ไม่เสียเนี่ยมีลูกมันหล่นมานี่
ไม่ใช่ว่าปล่อยแล้วสะเดาะเคราะห์นะ
แซ่บไหมนี่
อ่า
ถ้าคุณปล่อยสะเดาะเคราะห์คนจะกินไม่ได้
ปล่อยขยายพันธุ์
ไม่คืออย่างนี้
ปล่อยขยายพันธุ์
เดี๋ยวจะกินข้อกินโศกผู้อื่น
ต้องบอกว่าปล่อยเพื่อ
ปล่อยขยายพันธุ์
ขยายพันธุ์
เออ
อันนี้มันหอยขั้นมัน
บักหอยจูบบอก
มาหอยจูบ
หอยจูบ
ครับผม
นะฮะ
มากกระจูบว่ามากกระจูบ
คุณต้องไม่ใช่ว่าปล่อยสะเดอกเคราะห์นะ คนอื่นเอาไปกินจะเป็นเคราะห์รับเคราะห์
มันจะ มันจะ
ว่าต้อง
รับโศก
มีเคราะห์
อธิษฐานอย่างเด้อ
พวกคุณต้องอ่ะไม่ต้องอธิษฐานอันนี้ปล่อย
อ๋อไม่ต้องอธิษฐานนะ
เทศปลุม
ขยายพันธุ์
โอเคนะฮะต้องย้ำนะฮะเออ
เออ
นี่เพิ่งได้ความรู้ใหม่ครั้งแรกนะเนี่ย
ไม่ต้องอธิษฐาน
เออ ไม่ต้องอธิษฐานอะไร
เออ
เอ้า
ปล่อยเพื่อขยายพันธุ์
ปล่อยซื้อ
ระหว่างบักหอยคันกับบักหอยอันนี้มันต่างกันยังไง
มัน
ขอให้อยู่มาทุกหน่วย
มันมันไม่หมักหอยคันมันตัวน้อย
เออคอยอยู่มาทุกหน่วยดิ ปล่อยปล่อยข้อไปสะเดาะโศกผู้อื่นเอาไปกินกันที่เป็นข้อเป็นโศก
บักหอยคันจะตัวน้อยๆ อันนี้บักหอยจูบเอา
ๆ
กันตัว
ไปแกง
อ๋อ เข้าใจแล้วนะฮะ
ๆจ้า ไปแกะถุงออกก็เทปปุ่มเทปปุ่ม
เออ ปล่อยขยายพันธุ์เด้อ
แกะแล้วก็เทเลย
ลงเลย
มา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 ปล่อยเพื่อขยายพันธุ์
ก็ดูอยู่เมื่อกี้นี่ก็แวะดูตกแค่อยู่ค่ะเมื่อกี้นี่ก็มันมันเล็กเกิน
จะนอนไหนล่ะ
ก็นุ่นแล้วแถวไหนก็นอน
อ๋อ
กางเต็นท์เอาค่ะ ถ้าฝนไม่ตก
จะมานอนที่นี่ใช่ไหม
ค่ะ
จบคลิปหน่อย
ค่ะคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้นะคะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณ
ขาย
อ้าวเขา
ค่ะ
ของด้วย
จบแล้ว
ขายของด้วย
เรายังไม่ได้ปล่อยเลยเขามาปล่อยจนจบคลิปแล้วนะฮะ อ่าเดี๋ยวเราจะปล่อยตรงนี้นะฮะ เราจะไม่บอกอะไรทั้งสิ้นนะครับผมนะครับ <coughs> ปล่อย ปล่อยเพื่อขยายพันธุ์นะครับ
เพราะว่าเราจะเอามาทานได้ขยายพันธุ์นะคะ ไม่ใช่ปล่อยแบบ ไม่ใช่สลิมต่อ
ซื้อมาปล่อยขยายพันธุ์นะครับ
ทำพันธุ์นะคะ
หอยทำพันธุ์เนาะผมก็จะปล่อย
อ่าเราจะแกะถุงยังไงเนี่ย เรามีมือเดียวเนี่ย
จะหวานไว้แถวๆนี้นะครับทุกคน
อ๋อ แกะได้แล้วนะฮะ แกะได้แล้วนะฮะ
เขาเขาพับไว้นะคะ
อ่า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 
เอาไปหวานใกล้ๆหน่อยก็ได้มันซุ่มกันเยอะจัง
เดี๋ยวเขาก็ไปของเขาเองแหละเออ
เหรอ
เดี๋ยวน้องเขาจะมีวิธีไปของน้องเขาเอง
เขาบอกว่าเขากว่าจะหาได้เขาหาทั้งวันนะเนี่ย
เมื่อกี้คนขายเขาบอกนะก็ไปหาทั้งวันนะทุกคนนะครับ
ต้องหาทั้งวันกว่าจะหาได้
อืมเราไม่ต้องพูดอะไรนะฮะเพราะว่า
ทำไมถึงรู้ว่ามาขายของที่นี่ได้เนาะเขารู้จักเข้ามานะ
เราปล่อยเพื่อขยายพันธุ์เนาะ
เออเขาขับเข้ามาได้ไงเนาะ
อ้าว นี่นะเรียบร้อยแล้วนะฮะ
เขาเห็นรถเยอะไงเขาก็ขายได้จริงๆอ่ะ อ่า
โอเคนะฮะ
ขยายพันธุ์นะคะ เดี๋ยวเขาโตก็เอามาลองหาไปกินนะคะ
ไป เหมือนที่เอชิดบอกนะทุกคนนะฮะเราไม่ต้องบอกอะไรนะฮะเราปล่อยแบบนี้แหละเขาเรียกว่าปล่อยเพื่อขยายพันธุ์นะเราจะได้กินได้นะฮะ
ใช่ค่ะ
สวัสดีค่ะจ้าอันแม่สร้างถังน้ำให้หนูเนี่ยเอาหาถังค่ะ แมนค่ะ
โอ้อากาศร้อนนี่จริงๆนะทุกคน
ค่ะ
โอ้มะม่วงเป็นตาแซบเนาะ
เขาบอกว่าอันนี้อร่อยมากเขาบอก
ปาดกิน
นี่เหรอ
เอออันนี้อร่อยเขาบอกเอออันนั้นแหละปาดกินโลด
ปาดเลยเสือเอ้ย
ปาดโลดเป็นไห้ตั้งสองหน่วยหุ่น
อืมว่าแล้วเราก็ปาดมะม่วงกินเลยดีกว่านะครับ
แกบอกว่าอันนี้อร่อยมากไม่เชื่อลองดูแกว่าอย่างนี้ลุงจิม
อ่าหกเจ็ดแปดคนแล้วเนาะโอ้เดี๋ยวคนที่คันไหนเนี่ยใหญ่มากกลางมากอะ
มาบอซ้ำ
กลางมากมาให้สำคัญแล้วเนาะย้ำเป็นทายมามันกับมีเออมีคันนี้มีคันนี้คันนี้มาเนี่ยเนาะเออ
เสี่ยบอยเอารถ
เสี่ยบอยเจ้าของเขียงหมูนะฮะ
ซ้ำคัน
มีรถแปดคัน
ผมเอามาขี่มาเปลี่ยนอยู่นี่ล่ะ
โชว์ไม่ซ้ำคันเนาะ
แม่นก็บ่แน่ล่ะหาลูกคนมาอยู่นี่หลายปีมาเนาะเพื่อ FC เพิ่นสนับสนุนหมู
ถือให้หนูแน่
อาจจะมีอีกคันใหม่มาก็ได้เด้อแม่นบ่ล่ะ
เอา ผ้ากันเปื้อนมา
เออหาได้ขาย
ให้แกโชว์ถือให้หนูหน่อย
หมูดีเนาะ
ขายหมูดีก็จะได้คันใหม่มาอีก
ก็จะได้คันใหม่แล้วบัด
ขายหมู
เอามาโชว์อีก
จะสั่งหมูแดดเดียวสองโลเอี่ยพริกไทย
อืม
หมูแดดเดียวสองโลเอี่ยพริกไทย
เอี่ยพริกไทย
เลิศเพจซี่ช่องนาคราชแบนออฟฟิเชียล
เหรอ
สั่งแล้ว
ใช่หนูสั่งเลยตอนนี้
สั่งตอนนี้
รับรับออเดอร์รับออเดอร์รับออเดอร์
ไม่ไม่ไม่คือคืออันไหน
ขายหมูขายหมู
เจ้า
พี่ก็เอาผ้ากันเปื้อนมาต้องใส่ตัวนี้สักคน
เออเออ
ขายสักคน
เออขายก่อนค่อยเมื่อ
เออขายของ
หมูแดดเดียวหมักเลิศๆใส่พริกไทยหนูชอบ
ไม่ไม่ไม่
เออจังซั่น
แต่ว่าแต่ว่า
ล่ะ
ได้ออเดอร์แล้วพี่
อัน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 แต่ว่ามักแต่ว่าผมซอยให้ซื้อๆแต่เขามามักเอง
จ้าได้
ผม
ไม่ได้ตากไข่ตี
ไม่ไม่นี่เด็กกระด้งเดี๋ยวเดี๋ยวเอามาให้แม่มาต่อยเพิ่นยึดเลยเด้อกระด้ง
ซอยมาซอย
แต่ก่อน
ให้เบิ้ลซอยสองโล
อ่าหนูมาพักอยู่นี่หนูเทดูหนูก็พักยังเทหนูอยากถอดกินเลยหนูสิไปตากซึ่งหลังคาใส่ผ้าพี่บอย
ก็มาตากน้ำแม่
นี่เด้ในตากน้ำกันนี่เด้เพราะว่ากระด้งมาให้แล้วนี่
อ่า
ปฏิเอฟซี
หนูกับตอนเช้าก็มาตากน้ำแม่
แม่เอฟซีปฏิไว้เลยไอ้เหี้ย
ระวัง
เจ้าซื้อหนูบดเออหนูบดซอยให้เบิ้ลซอยมาให้
เออแม่ผมซอยมาให้
เจ้าก็สิได้อันสารอันนี้ขายแล้ววะที่นี่
แมนอันอันนี้อันนี้ก็ของลุงลุงลุงผมเนี่ยนี่เพิ่นสารให้แต่เพิ่นก็ไปสวรรค์และล่ะ
ค่ะ
ของมูลอีกแล้ว
ของมูลอีกแล้ว
มูลอีกแล้วพี่น้อง
สิบอันเด้อนี่นะ
รถกระมูลนะครับผม
เอาขอบคุณหลายๆเนาะค่ะเนาะที่มูลไปให้
ฮะเนื้อหมูน่ะปลาเพียงเนี่ยเดี๋ยวนี้สองร้อยพอได้
เอาขายของ
ขายของครับ
อ้าวฝากเบอร์โทร
ฝากเบอร์โทรไว้นะครับ ร้านเฮียบอยหมูสด เบอร์โทร 0 8 5 4 4 9 9 5 7 นะครับ เอาอีกรอบนะครับ 0 8 5 7 4 4 9 9 5 7เนี่ยครับ FC เพิ่นกตีข่อยมาอยู่ในขอความเจ้าว่า
ร้าน
ก็ว่าไว้หลายคน
ร้านอยู่ต้นม่วงใส่มือนั่นติ
แมนแมนยูซีแยกนั่นแหละครับ
เออใส่มือต้นม่วงนั่นติ
มันมีต้นม่วงบ่เพิ่งข่อย
หนูยังบ่ทันได้เคยเห็นอยู่ไหม
ยับไปทางขวามือ แม่นมาติดถนนทางขวามือ ถ้าทางไปทางอีกสิอยู่ขวามือ
ไม่มีร้านหมูจากร้านอยู่นี่
โอ้ยมีร้านเดียว
มีร้านเดียวในเนี้ย
ทำไมหนูเห็น
บังคับขายบังคับซื้อ เนาะ
ฮะ
มีร้านเดียวบังคับขายบังคับซื้อใครไม่ซื้อไม่ขายก็ไม่ได้กิน
ใช่ใช่มีร้านเดียวแหละบังคับซื้อบังคับขาย
ขวาหรือซ้าย
ขวามือครับอยู่ตู้เอทีเอ็มออมสิน นะ
รวยก็รวยคนเดียวเสี่ยบอย
อยู่สี่แยกนั่นแหละ
อ๋ออยู่สี่แยก
แม่
เสี่ยบอย
หนูน่ะไปคิดร้านในบ้านนี่ใส่
บอบอบอแม่นอันช่างอันนั้นบ่แม่น
อ๋อ
สี่แยกไง
สี่แยกไง
อยู่สี่แยกไง
แล้วเอาเอาผมถามแม่ตุ้ยได้เอ็มออมสินเป็นยังเมื่อนั้นผมไปกดคือปิด
มันเสียดูถ้าไฟตกหน่อยจังหน่อยมันเสียเลยนะ
ตอนนี้ใส่ได้ปะ
ใช้ได้แล้ว
ใส่ได้แล้ว
บอแต่ใส่บ่ได้เท่าหนาถ้ามันไปกดเงินที่จังไหนกันถ้ามันโอนมาถ้ามีแอปก็โอนเข้าบัญชีก็ผมเอาเงินสดให้ก็ได้
เอามา
ยังไฟตายไฟหยัง
ตอนแรกก็รถที่มีเครื่องเสียงมาแล้วลองโซ่แบบหมอลำให้ฟังจากตึ้ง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 จังหน่อยเลยเปียง
หาพี่พากันเพื่อนหนูเอามาเด้อขายของแล้วน่ะ
เออเปิดให้ฟังจักหน่อยในเปียงเสียหน่อยพี่น้อง
โอ้ใช่สิเปิดข้าง
กระด้งหนึ่งอันตักได้ห้ากิโลนะฮะ เอามาฝากแม่มาต่อยนะครับ
มามาพี่โนวัตมาค่ะ
ขอบคุณพี่บอยเด้อ
อ่านะนี่คือบรรยากาศล่าสุดนะครับ ที่เกิดขึ้นณชุมชนยูทูบเบอร์นะครับ ขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิป ขอบคุณที่ช่วยดูโฆษณานะฮะ สวัสดีครับ